เจริญธรรมครับ ผมเด็กชายปองเยี่ยมทัศโน รายงานข่าวปลูกอ้อยที่นาโม เมื่อบ่ายวันที่สามพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมกสิกรรมบ้านราช โดยสิกขมาศ ผาแก้ว ชาวหินฟ้า ได้นำทีมงานและชาวชุมชนไปช่วยป้าปะไฟพร นาวาบุญนิยม ปลูกอ้อยที่นาโม บนพื้นที่สามไร่ การปลูกอ้อยครั้งนี้มีสิกขมาศกล้าข้ามฝัน อโศกตระกูลไป ร่วมปลูกอ้อยด้วย ซึ่งถือเป็น ขวัญและกำลังใจ ให้ ทีมกสิกรรมเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนการปลูกอ้อยในครั้งนี้ในวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา ท่านสมณะมือมั่นปุระณ กโร ได้พาเด็กๆในชุมชนไปใส่ปุ๋ยรองพื้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการปลูกอ้อยครั้งนี้ครับ การปลูกอ้อยครั้งนี้ถือเป็นส่วนร่วมของทุกส่วนของชุมชนในการสร้างแหล่งอาหารไร้สารพิษให้แก่ชุมชน ป้าปะไฟพร นาวาบุญนิยม ผู้ดูแล ได้ให้ข้อมูล การปลูกอ้อยไว้ดังนี้ครับ
วันนี้ พาพี่น้องมาปลูกอ้อย พันธุ์สุพันธุ์อ้อยชื่อพันธุ์ สุพรรณห้าสิบ ค่ะ สุพรรณห้าสิบเนื้อที่ประมาณสามไร่ค่ะ แต่มันอาจจะไม่ถึงสามไร่เพราะว่าเราทำช่อง ทำทำร่องกว้างหน่อยเพราะว่าเวลาเราจะได้บริหารจัดการมันมันมันจะง่ายนะคะ ก็ มันตอนนี้มันยังไม่ขึ้นอ่ะเนาะก็ตอนนี้ขั้นตอนในการปลูกก่อน ขั้นตอนในการปลูกก็คือ มันจะมีสองสองอย่างเนาะ ไอ้บางบางลำถ้ามันตามันตามันตามันบอด แล้วก็ใส่เยอะหน่อยใส่หลายลำหน่อยแต่ว่า อีก อีกเอ่ออีกอย่างหนึ่งเราก็มาคัดนะคะคัดตา มาตัดเป็นท่อนๆคัดเอาตาที่มันสมบูรณ์ก็มีสองสองส่วนที่จะเราจะต้องใช้นะคะหนึ่งหีเป็นน้ำสองเอาไปเคี่ยวทำน้ำตาลคือทุกวันนี้เราก็ไป ซื้อ ซื้อน้ำตาลทรายจากข้างนอกอยู่อาศัยตรงนี้อยู่แต่ทีนี้ถ้าเราปลูกอ้อยได้เราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวน้ำอ้อยกินเองนะคะ ค่ะ มันจะได้ช่วยลดต้นทุนตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ